อนุญาตครับ ตลอดระยะเวลาตอนนี้อาดำรงตำแหน่งนี้เป็นระยะเวลาเท่าไหร่แล้วครับ
1 ปีเต็มพอดี
1 ปีเต็มเลย
เต็มเลยวันนี้
1 ปีเต็มวันที่สัมภาษณ์นี้ด้วยเหรอ
<laughs> ใช่ ถูกต้อง
อืม
แล้วบริบทที่พอเข้ามารับตำแหน่งของเลขานุการนายกเทศมนตรีเนี่ย มีอะไรบ้างครับ เล่าให้ฟัง
จากได้รับความมอบหมายจากนายก
ครับ
ท่านตอนที่แต่งตั้งท่านก็เรียกไปคุยเนาะ ก็บอกว่า ได้ให้เกียรติเขาให้เกียรติเราอะเป็นเลขานายกเทศมนตรีตำบลบางปูก็ท่านบอกว่าจะมอบงานที่ ท่านจะสั่งอีกทีว่าให้ทำอะไร
อืม
เนื่องจากว่า ด้วย มีส่วนใหญ่จะเป็นงานที่ท่านมอบหมายก็จะดูเรื่องมวลชน
อ่า
อืม
นะครับมวลชนนี่น่าจะเป็น สิ่ง เดียวที่ เหมือนกับว่า
ดูแลมาตลอด
ดูแลมานานนานเนื่องจากว่าอยู่กับ
ไว้ใจเชื่อมือกัน
อืม
ชุมชนมานานนานมากแล้วก็รู้จักประธานชุมชนเกือบทุกชุมชน
ครับ
อืม
อยู่มาตั้งแต่ปี
อืม
48 นะครับ เรียนอย่างนี้นะครับผมมาอยู่ ในสมุทรปราการนี้ตั้งปี 26
ผมเกิดได้ปีเดียว
ก่อนมึงเกิดอยู่
2526
มาอยู่คือปี 26 นะครับ
ก่อนมึงเกิด
แล้วก็มาดำรงตำแหน่ง ประธานหมู่บ้านไทรงามปี 48 แล้วก็ได้รับ
อ๋อ
การเลือกตั้งเป็นประธานชุมชน
อืม
ก็ด้วย เมื่อก่อนนี้เป็นคนที่อายแล้วก็ไม่ได้ยุ่งสุงสิงกับใครแล้วก็เป็นหาอากาศ ตั้งแต่ปี 17 นะครับ
อืม
ก็ได้เห็นการทำงานของท่านนายกก็ชื่นชม แล้วก็ ดูแล้วท่านเป็นคนที่สายทัศน์ดีแล้วก็ทำงาน เรานี่ชอบมาก
อืม
ก็เลยตั้งใจที่จะมาช่วยท่าน
อ่
อืม
ตั้งแต่รู้จักนะครับ
า
อืม
พอปี 48 เนี่ยมาเป็นชุมชนปุ๊บก็จะได้สัมผัส
ครับ
ได้เข้ามาพูดคุยได้ มา สัมพันธไมตรีหลายๆเรื่อง เมื่อก่อนนี้ผมมาครั้งแรกคือตึกเก่า
ถึงนู้นข้าม
อืม
ถึงแล้ว
คลองไปข้ามคลองคลองอะไรนะ
ตึกเก่า
โอ้เดี๋ยว
ทันไหม
ของสามัคคีครับ
สามัคคีฟองสามัคคี
บอกว่าประทับใจมากนะครับเข้ามา
อืม
ได้เรียนรู้
อืม
จากท่านประสบการณ์ของท่านในการที่จะพัฒนา ในเขตเทศบาลบางปู
ขออนุญาตนิดนึงครับมาตอนนั้นนะอาก็ยังเป็นยังรับราชการอยู่ปกติแต่ว่าก็มาช่วยท่านนายกในเรื่องของงานชุมชนงานอะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหมอ๋อ
และ กับ รับราชการปกติ ถูกต้องเลยครับก็ยังบอกด้วยความชื่นชม
อืมอืมอืม
ก็เป็นอากาศอยู่แหละแล้วก็มาก็
อืม
มาทำงานไปทำงานพอมีงานท่านเรียกก็นั่งแท็กซี่มานะครับ
ถ้าฟังตอนนี้นะเป็นเรื่องของชุมชนอยู่นะชุมชนอยู่เดี๋ยวพอเล่าไปสักพักมันจะไม่ใช่ชุมชนแล้วมันจะเริ่มเป็นมวลชนอ่ะไปต่อครับ
ถูกต้อง ก็
อันนี้คือจุดเริ่มอันนี้คือจุดเริ่ม
จะเริ่มก็ มากันทำงานกันเรื่อยๆเนื่องจากว่า ขณะนั้นก็ได้รับ ความไว้วางใจให้เป็นประธานเยอะผมจำได้ว่าพีคสุดคือ16ประธาน
หมายถึงว่าเป็นประธานในบอร์ดต่างๆนะ
ในบอร์ดต่างๆที่ตั้ง16 ประธานนะครับ
โอ้โห
16ประธาน
ครับผม
ประธานยังจำได้อยู่ไหมครับประธานอะไรบ้าง
จำได้ โอ้โหเยอะแยะมาก เยอะจริงๆเยอะจริงๆเพราะว่าจดเป็นสถิติตัวเองว่าเฮ้ยทำงานอะไรบ้างทำงานอะไรบ้างนะครับ
อ๋อมี list ผลงานนะ
ถูกต้องครับ
อืม
ก็ทำกันมาจนเรื่อยๆแล้วก็มา ปี 4 54มั้งเนาะ เดี๋ยวจะเข้ามาถึงว่าเฮ้ยเข้ามา
อืม
เริ่มขยับจากชุมชน
ใช่
ใช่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 
ทำงานชุมชนมาตลอด
เริ่มจากขยับจากชุมชน
ใช่ใช่
อ่านี่รุ่นพี่นะเนี่ย รุ่นพี่เลขานุการนะ
ต้องยอมรับครับรุ่นพี่
เลขาเก่าเลขา
เรื่องการก่อน
ครับแล้วพอเสร็จแล้วอ่ะเราดำเนินมาจากด้วยความรู้สึกที่ดีเนาะแล้วก็เดินงานมาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกผลงานการเป็นประธานหลายบอร์ดเหลือเกิน
16ประธาน
อืม
ครับ
เยอะมาก
เยอะจริง
แล้วเสร็จแล้วก็ มันก็เลยทำให้เกิดความกว้างของ connection ขึ้นเรื่อย
รู้จักคนเยอะขึ้น
จากคนเยอะ
ๆนะ
ต้องบอกว่าท่านเลขาเองเขารู้จักคนเยอะขึ้นและคนก็รู้จักท่านเยอะขึ้นเหมือนกัน
อืม ครับ
ต่อครับ
อีกหนึ่งตำแหน่งที่เป็นวาระสำคัญเลยก็คือเรื่องของประธานกลุ่ม พูดถึงเรื่องของเพื่อนนายก ให้ฟังหน่อย
โอ้เป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง
อืม
นะถ้าบอกอย่างนี้ ในปี54 นะครับ
อืมอืม
ได้ไปกิจกรรม ชุมชน
อืม
ที่เชียงใหม่
ครับ
อืม
ร้องนี่รู้ดีเพราะอยู่ในเหตุการณ์
โอ้ครับ
เลยนะครับท่านนายกก็เรียกไปคุยว่า อยากจะทำกลุ่มเข้ามากลุ่มนึง
อืม
วัตถุประสงค์ก็คือในราชการเนี่ยบางเรื่อง ไม่สามารถที่จะไปดำเนินการได้รวดเร็ว
เออ
บางเรื่องไม่สามารถจะเอาเงินของราชการไป
อืม
ครับ
ดำเนินการทำได้ ท่านนายกก็เลยคุยกันพี่ชาติ เราทำกลุ่มสักกลุ่มดีไหม
อืมอืม
ที่จะมาทำกิจกรรมหรือช่วยคนในพื้นที่รวมถึงช่วย สมาชิกในกลุ่มเราด้วย
เป็นกลุ่มที่จะมาอุดช่องว่างที่ทางราชการเข้าไปดูแลไม่ได้
ต้องเลย
แต่เรื่องท่านนายกต้องการความรวดเร็วและว่องไวเพื่อจะตอบโจทย์ให้กับพี่น้องชาวบางปู
อืม
ด้วยกฎระเบียบของราชการบางทีมันทำไม่ได้ด้วยนะครับ
ครับ
อืม
ก็เลยคุยกันเสร็จก็ มารวบรวมคนนะครับ
ครับ
ไป นายกให้โจทย์มาแล้วว่าตั้งกลุ่มเพื่อนนายก
ครับ
เราก็มานั่งรวบรวมคนแล้วประชุมครั้งแรกที่หมู่บ้านไทรงาม
ครับ
อืม
นะครับน่าจะตอนนั้นน่าจะพ่อมาด้วยพ่อรองเนี่ยมาด้วย
ผมไป
ไว้ด้วยรองไว้ด้วยนะใช่ใช่ใช่จำได้แล้วจำได้
ผมไปกับ ท่านสมพร
ตอนนั้น มีคนอยู่66คน นะครับก็
อันนี้คือจุดเริ่มต้นของเพื่อนนายกคนเท่าไหร่นะครับ
เริ่มต้นเลยครับ 66คน
66คนนะตัวเลขท่านยังเป๊ะเลย
วันที่4ตุลาคมนะครับจำแม่น
ไม่ใช่ตัวเลขกลุ่มนะเล่นถึงวันเลยนะ
เพราะว่าด้วยความภาคภูมิใจจำแม่น
กูจะถามเวลาต่อเลย คือเป็นคนแม่นมากแม่นเรื่อง
ใช่
แต่ว่า
ข้อมูลมาก
ใช่อันนี้ต้องยอมรับครับ
ไม่ ในหมู่ชุมชนในคนใน66คนก็พูดคุยกันแล้วก็ตั้งประธาน
อืม
เขาก็เลยเลือกเรา เป็นประธานนะครับ
อืม
และตั้งแต่บัดนั้นจนเลิกกลุ่มจะเปลี่ยนเลิกกลุ่มเปลี่ยนกลุ่มก็เลยยังเป็นประธาน
เปลี่ยนอันนี้คือจุดเปลี่ยนผ่าน
อืม
ใช่
เดี๋ยวเราค่อยไปถึงจุดตรงนั้น
ตอน ตอนที่อาดำรงตำแหน่งเพื่อนนายกเนี่ยที่บอกว่าอารู้จักประธานชุมชนแทบจะทั้งหมดรู้จักก่อนอยู่แล้วที่จะมาตั้งกลุ่มเพื่อนนายกหรือว่ามีกลุ่มเพื่อนนายกแล้วมารู้จักกันเพิ่มเติม
ส่วนใหญ่จะรู้จักก่อนนะครับเพราะว่าด้วยก่อนที่มา ตั้งแต่ปี48มาถึง
อ๋อเพราะเป็นประธานชุมชน ต้องเจอกันอยู่แล้ว
54 ก็ประสานกันประชุมกันคุยกันก็จะรู้จักกันนะครับ
อืม อ๋อ
แล้วพอมาเป็นกลุ่มเพื่อนนายกก็ยิ่ง ผูกพันกัน
อ่า
เหมือนครอบครัวนะครับ
อ่า
ก็ยังโหแบบ มีคนเสียไปเนี่ยโหนั่งร้องไห้กันเลย
อืม
เพราะ
คือความรักใคร่กลมเกลียวกันมาเริ่มจาก66คนนี้แรกเลยเนี่ยและอย่างรู้จักกันหมด
เหมื อนครอบครัวใหญ่